สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ มาพบกับเรรินนะคะ ค่ะเรรินที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ และมาพบกับ channel YouTube ช่องนี้กันบ่อยๆนะคะ channel YouTube Ford Pro ดีๆนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการรีวิวนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นและก็การแต่งรถให้ลูกค้าได้รับชมกันถึงบ้านแบบนี้อยู่เป็นประจำเลย รบกวนนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง Ford Pro ดีๆไว้ในใจลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในส่วนของการชมรีวิวรถแบบนี้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรลินก็มากับเจ้า Next Gen Ranger รุ่น 4 ประตูยกสูงนะคะ ตัวที่แสนจะถูกที่สุดเลยค่ะ กับราคาค่าตัว 802,000 บาทนะคะ กับสีน้ำเงิน Lightning Blue สวยสดใสให้แบบนี้เลย และยังมาพร้อมกับการตกแต่งนะคะ ตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าต้องการเลือกแล้วก็ต้องการแต่งให้เขาหล่อตามใจลูกค้านั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเขา มากับเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 170 แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะคะถึง 405 นิวตันเมตรกันเลยค่ะ ก็พละกำลังเหลือกินเหลือใช้นั่นเอง จับคู่มากับชุดเกียร์นะคะ ธรรมดาแบบ 6 สปีดนั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าชุดเกียร์ใหม่ของ Next Gen Ranger นะคะ เป็นชุดเกียร์ที่ขับง่ายแล้วก็ลื่นมากเลยตอบสนองนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนชุดเกียร์ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เรลินสัมผัสมาแล้วกับหลายๆคันที่ได้ทำการส่งมอบให้กับลูกค้าตามต่างจังหวัดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาชมในด้านของการตกแต่งของเขาเลยค่ะว่า รุ่นนี้นะคะที่เราแต่งให้หล่อแบบนี้มีตรงไหนจุดไหนที่เราเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ มาเริ่มกันด้านบนฝากระโปรง ฝากระโปรงด้านบนนะคะ เราแต่งเป็นสกู๊ปนะคะ ที่เป็นทรงฟิตเต็มหน้าฝากระโปรงแบบนี้ให้เลย จัดทรงสีสันนะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถน้ำเงิน Lightning Blue ให้แบบนี้เป็นรูปแรดนะคะ สีน้ำเงินเลยค่ะ อันนี้ ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าอยากได้แรด อยากได้ม้าหรือว่าอยากได้กระทิงนะคะ สามารถจัดตามแบบความต้องการลูกค้าแบบฉบับของตัวเองได้เลยค่ะ
I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by
ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นทรงแรปเตอร์รุ่น V6 นั่นเองค่ะ เรา custom สีให้ เข้ากับตัวรถนะคะ เป็นสีน้ำเงิน Lightning Blue นะคะ Ford FORD สีน้ำเงินให้แบบนี้เลย นั่นคือลูกค้าสามารถที่จะปรับแต่งด้วยตัวเองได้ด้วย และบนกระจังด้านหน้าค่ะ เราก็ยังมีไฟนะคะที่เป็นไฟ สิวนะคะ หรือว่าไฟจุดๆแบบนี้นะคะ จะเลือกได้ทั้งแสงสีส้มแล้วก็แสงสีขาว ตัวนี้เราทำเป็นแสงสีขาวให้กับตัวลูกค้าหรือว่าลูกค้าระบุได้เลยนะคะ ว่าต้องการสี ขาวหรือว่าสีส้มนั่นเองค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็เป็นกันชนด้านหน้าเดิมมาจากโรงงาน ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ยังไม่มีให้นะคะ แต่ว่าเรามี หูหรือว่าตะขอลากจูงนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงาน ตัวนี้เชื่อมต่อกับตัวแชสซีตัวถังรถนั่นเองค่ะทำให้ลูกค้าสามารถลากจูงได้ถึง 3.5 ตันกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างตัวรถค่ะ ความหล่อยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เรามาต่อกันในส่วนของด้านข้างนี่เลยค่ะ มาพร้อมกับการอัปเกรดนะคะรองเท้าใหม่ของตัวรถนั่นคือแม็กไร้ยางค่ะ ตัวนี้เราเป็นแม็กนะคะ แวมไพร์นะคะมาเวลนะคะ เป็นลายมาเวลขีดเงินให้แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับยางนะคะที่เป็นยาง ซูแม็กนะคะซูแม็กไทตัวนี้เป็นยาง all terrain นั่นเองค่ะ มากับไซส์ของยางนะคะ ตัวนี้นะคะ 275 55 R20 กันเลยค่ะ ก็จะทำให้ล้อรถนะคะ มีความสูงความหล่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ออฟเซตนะคะ เข้ากับพอดีกับซุ้มล้อนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการยกในส่วนของการปรับองศาของปีกนกนะคะ ให้ดู flow แล้วก็ลื่นในการขับขี่นะคะ ไม่ติดซุ้มล้อนั่นเองก็ยกไปถึง 2 นิ้วกันเลยค่ะ นี่คือสัญลักษณ์แก้มข้างเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะคะที่ 2.0 ลิตรนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เข้ามาพร้อมกับสีดำด้านแบบนี้พร้อมมีไฟเลี้ยวนะคะ เป็น LED ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแสงสีส้มให้แบบนี้เลย ตัวนี้เป็น LED นะคะ ในส่วนของการตกแต่งกราฟิกสติกเกอร์ลูกค้าเลือกแบบเลือกลายได้เลย เดี๋ยวทางเราจะมีแบบให้เลือกแล้วก็ลูกค้าเห็นแบบจากที่ไหนชื่นชอบก็มาบอกเราได้นะคะ ในส่วนของกราฟิกด้านข้างตัวรถนั่นเอง บันไดข้างสีดำด้านนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลกรัมนั่นเอง แล้วก็ทนทานด้วยอยู่นานด้วยมา เพราะว่าเป็นคุณภาพโรงงานที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว คิ้วกันศาสตร์แท้ศูนย์ฟอร์ดนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเสียงลมเข้าห้องโดยสารนะคะ เพราะเราใช้ของแท้ติดตั้งให้ราวหลังคาด้านบนค่ะ เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อความสวยงาม และก็ความสปอร์ตนั่นเอง ตัวนี้ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้เป็นการติดตั้งเพื่อความหล่อนั่นเองค่ะ roll bar ด้านหลังเป็นงาน Outlander เป็นงานที่บอกว่าเป็นงานที่มีมาตั้งแต่ตัว Ranger รุ่นก่อนแล้วนะคะสำหรับงานขาใหญ่ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กขาใหญ่นั่นเองค่ะ งานคุณภาพนะคะ งานของแบรนด์ Outlander ติดตั้งให้แบบนี้เลย ชุดไฟท้ายใส่ ครอบไฟท้ายให้ใส่เพิ่มเติมเป็นครอบฝาท้ายให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ Ford FORD นะคะ แต่งให้หล่อแบบนี้แล้วก็เพิ่มอะคริลิกคำว่า Ranger บน ที่ปั๊มบนฝากระโปรงหลังให้แบบนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่ขอบกระบะท้ายแบบนี้และ ในส่วนของการใช้งานนะคะรุ่นนี้ Ranger เราจะมีเส้นไม้บรรทัดให้ลูกค้านะคะสำหรับงานก่อสร้างงานช่างแล้วก็จุดยึด C-clamp ให้ 2 จุดแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายเราติดตั้ง liner แท้ฟอร์ดให้นะคะตัวนี้ก็ทนทานหนาแล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายก็มีความกว้างนะคะความจุลึกแล้วก็วางไม้พาเลทในการขนถ่ายสินค้านะคะขนาดเมตร 20ได้อย่างลงตัวแล้วก็พอดีเลยค่ะ ก็มีความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ตัวถังรถนะคะมีการขยายฐานล้อเพิ่มมากขึ้นจากเดิมด้วยนะคะถึง 50 มิลลิเมตรทำให้ตัวรถมีความยาวห้องโดยสารโปร่งโล่งสบายด้วยนะคะ ในจุดยึดของตัวช็อคอัพด้านหลังนะคะก็จะเป็นการปรับใหม่นะคะในด้านของ ช็อคอัพให้อยู่นอกแชสซีตัวถังรถนั่นเองเพราะว่าให้รองรับในส่วนของการขยายฐานล้อนั่นเองค่ะรุ่นนี้จะยังไม่มีบันไดข้างขึ้นตัวรถให้นะคะสำหรับ XL Plus ถ้าลูกค้าต้องการบันไดข้างตัวนี้เรามีตัวที่มารองรับนะคะเป็นตัว XLS นะคะราคาปรับขึ้นจากรุ่นนี้อีกประมาณ 40,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองเข้าชมภายในตัวรถกันค่ะ ดูจากด้านหลังห้องโดยสารนะคะที่มีความกว้างโปร่งสบายนะคะอันนี้ก็นั่งสบายมากขึ้นนะคะเบาะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้า นะคะสีดำให้แบบนี้เลยเบาะผ้าก็จะเป็นเกรดที่กันน้ำซึมได้ชั่วขณะนะคะ ผู้โดยสารตอนข้างนะคะก็เป็นเบาะผ้าปรับ ได้4ทิศทางนะคะแล้วก็การตกแต่งนะคะก็จะมี ในส่วนของ วางโทรศัพท์สำหรับผู้โดยสารด้านข้างให้ด้วยนะคะ แอร์เป็นระบบแอร์ ออโต้นะคะแต่ว่ายังไม่ dual zone นะคะไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวานั่นเองค่ะ หน้าจอกลางค่ะเข้ามากับหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะคะตัวนี้เป็นหน้าจอ multi-touch ที่ลูกค้าสามารถที่จะ ตั้งค่า ในการใช้งานตัวรถได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับระบบสมาร์ทโฟนในระบบของ แอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองค่ะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถดูตำแหน่งตัวรถนะคะได้จากแอปพลิเคชันมือจากแอป กับแอปพลิเคชันมือถือ Ford Pass Connect นั่นเองค่ะก็ทำให้ลูกค้าติดต่อสื่อสารกับตัวรถได้อย่างง่ายดายมีระบบ Sync 4A นะคะตัวนี้ชุดเกียร์เป็นแบบ ธรรมดานะคะ6 สปีดนั่นเองค่ะ มีช่องต่อนะคะ USB ทั้ง Type A แล้วก็ Type C ด้วย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย ยูริเทนนะคะเป็นเกรดยูริเทนก็จะมีในด้านของ เมนูการตั้งค่านะคะอยู่ฝั่งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุให้นะคะ รุ่นนี้นะคะให้ไฟหน้าออโต้มาด้วยนะ รุ่นนี้นะคะสำหรับ Ford Ranger XL Plus นะคะ ถึงจะเป็น 4 ประตูตัวเริ่มต้นก็ได้ ในส่วนของไฟหน้าระบบออโต้ก็จะทำการเปิดปิดให้อัตโนมัติ นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านั่นเอง ยังมาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ แล้วก็ยังมากับถุงลมนิรภัยนะคะ บอกได้เลยว่ามาถึง 6.6 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับ Next Gen Ranger Double Cab หรือว่า 4 ประตูยกสูงในราคาที่แสนถูก 802,000 บาทเท่านั้นเอง กับโปรโมชั่นดีๆ ค่ะ ทางฟอร์ดเกษตรนวมินทร์มีให้อยู่แล้ว โทรเข้ามาหาเรลินได้เลยค่ะ 099-329-4932 นะคะ แล้วก็จะได้โปรดีๆ แต่งหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ไปเชยชมกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มารับชม อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ แล้วจะมาพบกับเรลินในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาก่อนแล้วขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky.